สวัสดีครับนี่นะครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่ชูชัยนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ นะ
น้องฉัตรนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเปลี่ยนลุคกันนะครับ
น้องฉัตรคนสวยคนเก่งเป็นช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของเมืองไทยเนาะวันนี้ต้องอัญเชิญ
โอ้ขอบคุณครับ ตื่นเต้นยิ่งกว่าแต่งหน้าดาราหลายๆคนอีกพอเจอตัวจริงแล้วคือจะบอกว่าเด็กกว่าในที่เราเห็นตามสื่ออ่ะ
ใช่
พี่บอกตรงว่าพี่โทรมเพราะทำงานเยอะ
พี่โทรมาหรอครับ
นี่ยังง่วงมาโอ้โทรมมาก
บอกกระซิบอายุได้ไหมคะเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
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 โอ้โหจะบอกว่าหนูว่าเคยดูคลิปสัมภาษณ์พี่พี่ก็แบบว่าจริงแล้วเงินมันอยู่ทั่วเลยมันอยู่ที่ว่าเรา
ใช่ ใช่
จริงจริงจริงเราไปจิบ
อ่ะจะแบบหยิบจับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแฟน
ใช่
ระวางเนี่ยมันมีความเหลือเฟือแต่คนบางคนบอกก็อันเนี้ยคนทำไปเยอะแล้วฉันคงทำไม่
คลับตัวจริง อ่ะ
success จริงๆไม่จริงคุณต้องคิดและ action แล้วก็ทำอะไรที่เป็นสุดๆของตัวคุณเป็นไอดอลของคุณตัวตนคุณออกมาขาย
คือจะบอกว่า
และยากมากไม่เคยเข้าคอร์สเรียน
ชูชัยเนี่ยนะจะ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ไม่ตั้งแต่สมัยจำได้คือตอนนั้นเด็กจำความได้อะเนี่ยตอนนี้คือสามสิบสี่ปีชูชัยก็ยังอยู่อะ คนขายเพชรขายพลอยหรือขายเครื่องประดับอัญมณีมีค่าเนี่ยถ้าเขาไม่คีปคุณภาพหรือว่าถ้าไม่ดีจริงอ่ะเขาอยู่ไม่ได้ยาวนะจนฉันโตมาสามสิบสี่ปีอ่ะ เดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาแต่งหน้าเปลี่ยนลุคกันฮะในระหว่างนี้เราก็ทำกันไปด้วยเลยแล้วกันเนาะเราจะ
ใช่
ดีใจดีใจ
มีลุคแรกอันนี้เราจะฉีดน้ำแร่ก่อนนะฮะเพื่อให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะผิวแบบคนหกสิบได้ตึงขนาดนี้นี่คือสุดยอด
อืม ดูดูผิวสิพี่หน่อย
อุ้ยผิวแขนนี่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 คุณผู้ชมดูผิวแขนอุ้ยแขนขาวกว่าน้องชาติอีกอะทำไมขาตึงขนาดนี้วะพี่
จริงคนยังงงเลยผู้ชายบอกว่าทำไมนวล
ขาแขนตึงมาก อ่ะพี่มีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรไหนบอก
พี่เป็นคนออกกำลังกายเนี่ยตั้งแต่อายุสิบแปดไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ ออกกำลังกายในที่นี้คือยังไงฮะ
โอ้ยตายแล้วทุกอย่างว่ายน้ำเอ่ยเล่นฟิตเนสเล่นอะไรพี่เล่นประมาณยี่สิบปีอะ
โอ้โห เราจะเริ่มแต่งหน้าเริ่มแรกเลยเราก็จะลงคอนซีลเลอร์นี่เราก็เลือกใช้เบอร์สองเทคนิคการลงก็คือให้เราเกลี่ยคอนซีลเลอร์บางๆพอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าผิวพี่คือดีมากอ่ะ เนียนแล้วเห็นไหม
อืม
หลายๆคนอ่ะคงคิดว่าคนอายุเยอะอ่ะจะต้องมีความคิดที่ดูแบบตกรุ่นไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่อยู่ที่อายุใช่ป่ะพี่
ใช่
พี่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
ใช
อ่ะ
อ่ะพี่ก่ล้าพูดได้เลยหัวใจพี่สิบเก้า
อ่
อ่า
อายุพี่หยุดที่สามสิบห้าบอกนะ
า
คือ
พอพี่อายุหกสิบพอหกสิบเอ็ดคือเพิ่งหนึ่งขวบ
อืม
อืม
เพราะเรากาดอยู่ไปเป็นร้อยปีเชื่อว่าอีกยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยระบบ เอ ไอ หรือวิทยาการทางการแพทย์จะทำให้คนอายุยืนเป็นร้อยปีได้
เราจะมีเทคนิคแต่งหน้าสำหรับคนที่อายุหกสิบแล้วไม่อยากให้แป้งตกตามร่องหรือว่าเราจะทำยังไง
เปลี่ยนเป็นสิบหกได้ไหม
อ่าเป็นสิบห
<laughs> ฟังแล้วฉันรู้สึกแทงใจ
เวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยเกิดเราอายุเยอะมากขึ้นหรือประสบการณ์ในชีวิตเรามากขึ้นเราต้องอย่าแต่งหน้าให้มันลงต่ำเราต้องแต่งหน้าให้ขึ้นสูงนิดนึงเพราะว่า
คือไหม อ๋อ
แรงโน้มถ่วงของโลกเรามันค่อนข้างย้อยลงเราก็ต้องแบบปัดแก้มให้มันดูสูงขึ้นนิดนึง
ใช่ อะไรต่ำมันไม่ค่อยดีนะต้องสูงไว้ก่อน
แต่บางอย่างต่ำก็โอเคนะ
เหมือนเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่เนาะ
แต่บางทีใหญ่ไปก็ไม่ดีนะ
ดีสิฉันชอบใหญ่ๆไม่มีอะไรที่เล็กดีกว่าใหญ่บ้านก็ต้องหลังใหญ่ๆที่ดินก็ต้องแปลงใหญ่เพชรก็ต้องเม็ดใหญ่ๆรถก็ต้องคันใหญ่ๆกูก็ต้องใหญ่ๆ
ใจใหญ่ สิบแปดบวกนะตอนแปดบวก นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลง contour นิดนึงเพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้าเราต้องมีแสงและเงาแก้มนิดนึงอืมอันนี้เราก็จะใช้นะครับ contour stick นะครับลงตรงช่วงที่แก้มตอบแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงช่วงใต้คางเทคนิคการลงนะคะ contour คือเราจะไม่ลงตรงช่วงหน้าคางตรงนี้ให้เราลงใต้คางนะครับเพราะว่าแสงเงาที่มันตกจริงๆมันจะต้องตกอยู่ใต้คาง
อ๋อ อันนี้เพื่อให้หน้าเล็กใช่ไหม
ให้หน้าได้รูปแล้วก็ถ่ายรูปมาหน้าของเราก็จะดูเรียวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ฟองน้ำค่อยๆเกลี่ยบางๆแบบนี้เกลี่ยง่ายมากเอาจริงๆนะพี่หกสิบพี่ได้ขนาดนี้ถือว่าแบบสุดยอดจริงๆเลยนะ
อ๋อได้รูป อ่า จริงเหรอแล้วคนอื่นไม่เป็นงี้เหรอ
จริงๆของพี่ดูตึงอ่ะมันตึงมันไม่ใช่ตึงแค่เฉพาะยันหน้านะมันตึงยันผิวทั้งตัวเลยอ่ะ
ตรงก้นนี่ตึงมาก
โอ้ยขายของแล้วหนึ่งนะขายของเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
เออ ก็สีชมพูตลอดเราเป็นผู้เลือกไม่ใช่เข้ามาเลือกเราคบแบบมีสติไม่ใช่เอาเงินไปโปรยเอาตัวตนเราแล้วสอนให้เขาให้ยืนอยู่บนลำแข้งสอนวิชาการของการดำเนินชีวิตคนจะชอบตรงนี้ก็ไม่ใช่เอาอยู่ดีเอาเงินฟาดฟาดฟาดนั่นคือการซื้อขายแล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลยคุณก็ต้องใช้เงินเยอะและทุกวันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นพี่ไม่ไม่เคยใช้เงินเลยแต่ใช้วิธีสอนสอนแล้วก็ให้สติและให้เขาไปทำมาหากินเขายืนบนลำแข้งเขาไม่ลืมเราตลอดชีวิตเราให้ความรู้ให้การสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาแล้วเขาจะรักเราด้วยหัวใจ
อืม อืม มีคนบอกว่าพี่ก็รวยแล้วยังจะต้องทำงานอีกเหรอคะ
ไป ห้ามดูถูกเงินเราเคยจนมาก่อนเคยเห็นไหมคนที่รวยๆแล้วอยู่ดีๆล้มละลายยังไงเหลือก็ย่อมดีกว่าขาดเพราะเหลือเรายังไปทำทานได้
อื ม กลัวเดี๋ยวเงินหมดเนาะ อ่า อืม
และการทำทานคือหนึ่งในบุญกุศลแต่ถ้าเราไม่เหลืออะไรเลยเราจะทำทานได้ไหมก็ทำทานไม่ได้ถูกไหมได้แต่ภาวนาพระพุทธเจ้าบอกว่าทานศีลภาวนาต้องทำให้ครบ
อืม จริงๆอะหนูจะบอกว่าอะไรรู้ไหมการที่หนูมาเจอพี่เดือนนี้แล้ววันนี้โชคดีมากอะ
เชื่อไหมว่าแปลกมากเหลือเกินน้องฉัตรแล้วมาเจอกันวันฉัตรมงคลแปลกไหมอ่ะแปลกไหมอ่ะ
เออใช่เออใช่วันนี้วันฉัตรมงคล
นี่ลูกน้องเพิ่งบอกพี่วันฉัตรมงคลนะเป็นวันที่น้องฉัตรมาพี่บอกตายแล้วอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
เออ อ๋อ สา ธุสาธุ
มันเป็นความเฮงเฮงเฮงนะ
สาธุสาธุตอนนี้นะครับน้องฉัตรก็ลงเป็นแป้ง translucent ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งเวลาที่เราแต่งหน้าเสร็จอย่างเงี้ยเราใช้ตัวแป้งฝุ่นอัดแข็งตัวนี้ลงมันจะทำให้ผิวหน้าของเราอะครับเขาเรียกว่าคอนซีลเลอร์หรือว่าอะไรที่เป็นเนื้อครีมเนี่ยไม่ตกร่องแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวตรงไหนที่เราอยากจะเติมแป้ง two way เดี๋ยวเราจะเติมแป้ง two way ไปอีกทีนึงอันนี้ก็จะช่วยเบลอผิวด้วยต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งฉัตรกันนะครับวันนี้น้องฉัตรก็ใช้เบอร์สองเทคนิคการลงแป้งเราจะต้องลงแบบนี้นะคุณผู้ชมใช้แปรงเคาะไปที่แป้งแบบนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ปัดไปที่หน้าแบบนี้อ่ะสักสองสามที เติมใหม่แล้วลง เติมใหม่แล้วลงนะครับ ไม่ใช่ว่าปัดทีเดียวลงไปสิบทีนะ มันหมดไปตั้งแต่ครั้งที่สามที่สี่แล้วนะฮะ
รอ
คือหลาย ๆ คนอ่ะชอบบอกว่าทำไมแต่งหน้าแล้วไม่เหมือนช่างแต่งหน้าแต่งเลยทำไมแต่งแล้วมันไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับจริง
เออ เอา
ๆ บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราแต่งเนี่ยแล้วเราไม่เอา product เข้าไปแทนที่หรือว่าไม่เติม product อะครับ มันจะทำให้แปรงหรืออะไรเงี้ยไปขูดเอาแป้งออกมานะครับมีคนถามว่าพี่ชูชัยเนี่ยมาทำธุรกิจเพชรได้อย่างไร
บอ โหเล่าแล้วยาวเนาะ
อ่านเล่าเลยครับ
ตอนสิบเอ็ดขวบพ่อพี่ก็เสียก็เป็นว่าธุรกิจที่ค้าพลอยแต่ไม่ได้เปิดร้านเพชรนะขายพลอยร่วงพลอยเม็ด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 อ่ะเป็น
อือหือ อืม
loose stone อ่ะเนาะ
อ่าฮะ
บ้านก็ลำบากมากอ่ะก็ไม่ร้าน gift shop ที่พี่สาวสร้างขึ้นมาไม่มีคนดูแลจำได้พี่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองพี่ต้องดูแลร้านนี้นะคือทำงานตั้งแต่เด็กอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองยุคนั้นด้วยที่ไม่มีโซเชียลด้วยนี่คือลำบากมากนะ
ไม่มีลำบากมากเหลือเกิน
คือเราเข้าใจเลยเพราะว่ายุคนี้เด็กสิบเอ็ดสิบสองอะยังได้เรียนรู้ว่าอยากรู้อะไรก็คือ search YouTube อยากทำอะไรก็คือรู้ข่าวสารอยู่ในโทรศัพท์แต่สมัยก่อนสิบเอ็ดสิบสองต้องเข้าใจก่อนว่าจะไปเส้นทางไหนจะเดินไปตรงไหนอะคือมันไม่มีคนคอยบอก
ใช่ทีนี้ลูกค้าเป็นฝรั่งหมดนี่คือปัญหาเราฟังได้แต่เรายังไม่เคย้พูดเท่าไหร่มันเป็นการบังคับเราไปในตัวว่าถ้าเราพูดไม่ได้ฉันก็ขายไม่ได้ต้องกล้าพูดพอมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องบอกตัวเองเลยถ้าฉันพูดไม่ได้ฉันก็จะไม่ได้เงินแล้วฉันก็จะขายไม่ได้
อ๋อฟังได ก็คือไปฝึกเรียน
ต้องพูดไม่เรียน
ก็คือใช้ชีวิตจริง
practice กับพวกฝรั่งที่เข้ามาเลย
หรอแล้วเขารู้เรื่องหรอเขารู้เรื่องที่เราสื่อสารหรอ
อ่า รู้รู้รู้เราก็บอก Madam my English very poor I cannot speak very well
ก็คือตอนนี้ก็คือติดต่อต่างชาติแล้วอ่า
แต่เราไปว่าฉันค้าขายสู้รบตบตีกับฝรั่งได้ทั่วโลกอ่ะไม่งั้นพี่จะเอาสินค้ามาขายในร้านพี่ได้ยังไงพี่เดินไปเนี่ยทุกคนแทบจะอุ้มพี่หมูมาแล้ว
อ่าอ๋อ
เพราะว่าพี่ซื้อหนักคนเวลาซื้อเนี่ยซื้อเยอะเมื่อเราซื้อเยอะของเราจะถูกคนอื่น
ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้พี่ขายกำไร
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับต้นทุนของคนอื่นค่ะถูกไหมฮะนี่คือเทคนิคพี่อย่าเลียนแบบนะบังเอิญเราต้องขายดีด้วยเกิดเราไปเข้างั้นแล้วขายไม่ดีก็เจ๊งมีมีเยอะแยะพวกทำแบบพี่อ่ะผลสุดท้ายดี
อ่า อือหือ
wholesale เยอะมากขายไม่ดีไง
เพราะว่า อ่า
แต่เวลาซื้อใจกล้าซื้อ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 ทำเหมือนพี่อ่ะต้องหนาถือเวลาเข้าเช็คไม่ทันเช็คได้พี่ไม่มีแม้แต่ใบเดียว
อือหือ
ไม่เคยมีคนพวกนี้คือนายทุนที่มาลงทุนให้พี่พี่ต้องขอบคุณ
บอกว่า
wholesale นะพี่ไม่ต้องกู้เงินไม่ต้องเสียดอกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะคนพวกนี้มาลงทุนให้พี่แล้วพี่ก็ได้กำไรง่ายลงทุนให้เราแล้วเลยมีกำไรแล้วก็ต่อยอดต่อยอดต่อยอดจนออกมาเป็นพันพันล้านคนถามว่าพี่ชูชัยทำได้ไงก็เนี่ยพี่กำลังบอกเครดิตสำคัญที่สุดในชีวิตคนเราเวลาพูดอะไรเนี่ยการรับปากเครดิตหรือการพูดจาเวลาคุณพูดไปแล้วต้องทำให้ได้ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้นั่นคือ lost credit ทุกคำพูดที่คุณพูดออกไปคุณต้องทำได้จริงแล้วคุณจะ believe แล้วก็ trust you พี่ถึงบอกถ้าเรา honest เราซื่อสัตย์ทำแต่คุณงามความดีต่อให้ใครจะมาหลังแกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทองคำก็ยังเป็นทองคำอยู่วันยังค่ำแล้วก็อย่าเฟกมีหลายคนที่ทำตัวเฟกเหมือนผีพุ่มใต้เคยเห็นไหม
ขนลุกมากคำนี้ ยังไง
หายไปเลย เราเรียกไฮโซปลอมของไม่จริง
อืม
เยอะมาก เราเป็นมิตรกับทุกคนนะ เรารู้สึกว่าเราก็ต้องดีกับทุกคนเขาไม่ดีกับเราไม่เป็นไรเราดีกับทุกคนไว้ก่อน อย่าไปมีศัตรูกับใคร อย่าไปเกลียดขัดฉันใครอะไร เราต้องรักทุกๆคน แล้วใครจะไม่รักเราก็เป็นเรื่องของเขา แต่เรารู้อย่างเดียวว่าเรามอบความรักให้ทุกๆคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมรับรู้ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเข้ามาเขาบอก action reaction คุณทำสิ่งใดเดี๋ยวสิ่งนั้นจะตอบกลับมา
เด็กเลยอะบอกมาเด็กมาก
หน้าเป็น
ไหนเด็กมาอยู่ไหนเด็กมา เด็กมาอยู่ไหน
ใครอยากรู้เคล็ดลับความรวยถามพี่ชูชัยได้
ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ คนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ และจะต้องทำได้ดีกว่าเสมอ
อาปรบมือค่ะปรบมือสำหรับความรู้นี้
ถ้าเวลาเราท้อถอยเราจะรู้สึกมันเหนื่อยหดหู่หมดกำลัง เวลาเราพูดคำว่ายากปุ๊บมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากทำก็อีกคำหนึ่งก็คือคงไม่ได้หรอก นี่คือปิดประตูเลยนะ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด ฉันต้องแข็งแกร่งฉันคือผู้พิชิต ฉันต้องทำได้ ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ คนอื่นทำได้ กูก็ต้องทำได้ และต้องทำได้เหนือกว่า มันจะเป็นพลังบวกเลย แล้วก็ทำให้เราฮึกเหิมเราตั้งเป้านะภูเขาฟูจิ ถ้าเราเดินทุกวันยังไงก็ถึง ถูกไหมฮะเพียงแต่วิธีเดินบนเขาเนี่ย
อืม
บางคนเดินผิดทางไปขึ้นที่ตะนาวศรี
ครับ ก็คือเดินเขาผิดลูกมันก็ถึงไม่ถึงสักที
เหนื่อยเหมือนกันแต่ไปผิดทาง
อืม
อันนี้ก็ต้องกลับมาเดินใหม่ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ระหว่างทางเดินเราก็ต้องมีวิธีอะไร รู้จักเสาะรู้แสวงหา search นู่นเช็คนี่ รู้จักถาม รู้จักพิสูจน์ รู้จักพูบรู้จักตะกุยตะกายตะเกียกตะกาย
ครับ
คว้าดาวนั้นมาให้ได้ เมื่อใจเรารู้สึกว่าฉันต้องคว้ามันให้ได้ปุ๊บเดี๋ยวใจมันจะไปถึงเอง แต่ถ้าเราบอกเหนื่อยพอพักก่อน กูทำได้เหรอ แค่คำสามสี่คำนี้คือ stop หมดแล้วนะไม่อยากให้น้องๆคิดแบบนั้นนะคะอ่ะบอกตัวว่าเราเกิดมาจนมันก็ดีอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องกระเถิบอุปสรรคแล้วมันเหมือนไม้คานอ่ะ
อือ ครับ ครับ
มันจะพุ่งขึ้นไปอีกเท่าตัวเลยนะ ถ้าเราเจอปุ๊บมันจะทำให้เราเก่งเหมือนไม้คานดีดขึ้นไปอีกเท่าตัว
ก็วันนี้เราก็แต่งหน้าทำผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป
เปลี่ยนโฉมเนาะแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกรูปหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนโฉมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาเอาผลงานสวยๆเอารูปถ่ายมาฝากกันนะคะ ที่ใส่มานะครับตอนนี้คือใส่เพชรแทน คือตอนนี้นะครับเป็นบุญตามากที่เราได้เห็นนะฮะเครื่องประดับฉ่ำมาก
เป็นเครื่องเพชรส่วนตัวไม่เคยได้แล้วก็ไม่เคยใส่
เป็นเครื่องเพชรส่วนตัว หยดน้ำคือฉ่ำมากคุณผู้ชม
เออต้องเช็คอะ
หยดน้ำเม็ดล่างสุดนี้กี่กะรัตคะเนี่ย
ยี่สิบ
เกือบยี่สิบกะรัต หล่อมาก
ชอบมากเลย
ดูสิ
นี่เป็นคนที่ทำแล้วพี่ชอบที่สุดเลยนะในชีวิตเลย
ที่สุด Happy birthday to you.
ตายแล้วทำไมเป็นคนน่ารักแบบนี้
Happy birthday to you.
จะร้องไห้ ตายดีใจจังเลย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เย้
โอ้ตายดีใจจังเลยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สุขสันต์วันเกิดนะครั บ
ขอบใจมากเลยกอดทีกอดทีกอดที
มีของขวัญวันเกิดด้วย
ตายแล้วเป็นคนที่น่ารักที่สุดเลย
มีของขวัญวันเกิดด้วยอันนี้ครับ
น่ารักที่สุดตายแล้วเป็นคน
Happy Birthday นะครั
ขอบคุณมากเลยน้องฉัตรตายแล้วน่ารักมากๆเลย
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่านี่เลย
Happy Birthday ดีใจมากเลย
ขอให้พี่ชูชัยเป็นไอดอลแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆวินาทีเลยนะครับ
น่ารักมากๆเลย เราขอให้น้องฉัตรนะเป็นน้องฉัตรที่เหมือนมียอดฉัตรสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าหน้าที่การงานชื่อเสียงและทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งไม่ลองใครตลอดชีวิตและมีความเหลือเฟือคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกประการ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เย
ขอบคุณมากมากครับปีนี้เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ดีใจเหลือเกินที่ยังไม่ทันถึงวันเกิดจริงปกติแล้ววันเกิดจะไม่ได้จัดอะไรเยอะนะเป็นคนชอบทำบุญงานเลี้ยงปาต้มปาร์ตี้แทบไม่ได้ทำถ้าทำก็อิงเรื่องการทำบุญอย่างเดียวนะอยากจะให้แฟนเพจทุกๆท่านมีความสุขแล้วก็
้
happy ไปเช่นเดียวกันนะครับก็ถ้านึกถึงเรื่องการแต่งหน้าทำผมต้องอย่าลืมนึกถึงน้องฉัตรเพราะเป็นสุดที่รักแล้วก็เป็นน้องรักเพิ่งรู้จักกันวันนี้วันแรกแต่ชื่อเสียงคือดังมาหลายปีแล้วอยู่ในสมอง
โอ้ ฝากด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาเรียกว่าไม่มีอะไรโดยบังเอิญ
ครับ
ดีใจปลื้มใจมากเลย
ครับผมครับขอบคุณครับ เย้นะฮะ